เย่เย่
หามุมเหรอ
เอาหามันเมื่อยขาถือกันแล้วมันเมื่อย
ข้าวเขียวไว้ไหนวะ ข้าวเขียว
สวัสดีครับ
สวัสดี ยินดีต้อนรับ
เข้าสู่ช่อง ตากูบวมมากเลยอะทุกคนคือ
ห้อง
คือเราจะมีเรื่องมาประกาศนะครับเป็นเรื่องประกาศที่ เราจะใช้เอ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาไอ เอ ดับเบิลยู ซี
เฮ้ยพูดชื่อแบรนด์เหรอ
อ่าก็คือเดี๋ยวบูมจะเป็นคนพูดนะครับ
เย่
เย่
แทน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 
ไม่ อย่าไปยุ่งของกู เดี๋ยวโหนแบบไอ้บูมไม่ได้ อ่ะบูมจะเป็นคนพูดนะครับ สไตลิสต์มือทองนะครับ เพราะเอามือไปโรยชักโครกมา
ทุกคนหลับหลับหมดแล้วยังเนี่ย
อย่างเงี้ย
โอเคยังมี
โอเคทุกคนครับก็คือ งานเพิ่งจบเมื่อวานใช่ไหมแล้วจริงๆ Special Card ของ Photocard นะครับเราจะต้องปิดแค่ขายแค่ในวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมแต่ว่าปัญหาคือเราครับทำระบบกันเองทุกอย่างแล้วคราวนี้หลังจากเสร็จงานอ่ะ แล้วเราทุกคนก็เลยสลบกันจนถึงวันนี้นะครับเพิ่งฟื้นกันช่วงแบบหกโมงหนึ่งทุ่ม แล้วก็เลยยังไม่ได้ปิดขาย Special Photocard นะครับผม ซึ่ง ก็เลยว่าจะต่อเวลาให้อีกสิบนาทีสุดท้ายครับเราจะมาถอยหลังการปิด Special Photocard นะครับ เหลืออีกแค่สิบนาที สุดท้ายครับถึงแค่เที่ยงคืนสิบนาทีนะครับผมแล้วก็จะปิด Special Photocard แล้วครับผมแต่ว่าตัวสุริยะ photocard ปกติยังอยู่นะครับ อืมแต่ตัว Special ที่ของ fan meet จะปิดแล้วครับเพราะว่า
ผมว่าเขาฟังไอจีป่ะ
ฟังอยู่ฟังอยู่ อย่าสะบัดคืนดิพี่สิ
นี่เหรอตาบวมสุดยอดใช่ครับเพราะว่าจีตื่นหนึ่งทุ่มครับผม
ปากเป็น
โอเคเราก็จะมี message มาแจ้งเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ ไปแล้ว
เอ้ยให้ตายจริงอ่ะไม่เอาวีมา
โอ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยจะหวีลงเหรอ
เฮ้ยเราทรงเดียวกัน
ได้ได้ ล็อกกันไว้
เรา
ไม่ยังกูไปดีกว่า